ผลิตภัณฑ์บ้างนะครับการ
ฮะ
ค่ะ
ใช้น้ำในการช่วยบำบัดเนี่ยก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนวดตัวสครับหรือตัวพอกผิวเนี่ยก็จะเข้าไปในลึกซึ้งในผิวหนังได้ดีขึ้นนะครับ
อื ม
ใช้เวลานานไหมฮะ ถ้าเราไปนอนแช่น้ำอยู่เนี่ย
ตัวทาราบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
45 นาทีถึง 1
อ่าก็
อืม
ชั่วโมง
ไม่นานมาก
อืมนะ
ครับผม
นะคะพอประมาณ
ครับ
หลับไปเลยว่างั้นเถอะ
หลับไปเลยครับ
ก็คือลงไปแช่อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะฮะ
ครับแต่ว่าก็นอกจากนั้นก็จะมีพนักงานเนี่ยนวดระหว่างที่อยู่ในน้ำด้วย
ตลอด 45 นาที อ๋อคือจากอยู่บนเตียงก็ลงไปอยู่ในน้ำแทนอ๋ออย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
มีพนักงานนวดด้วยเหรอ
นี้นี่เอง
ใช่ครับ
กี่คนฮะ
ที่นี่ของเราพนักงานอยู่ที่ประมาณ 15-20 คน แต่ที่ทรีทเมนต์เนี่ยใช้คนต่อคน
ผม อ๋อโอเค แหมผมนึกว่านอนแล้ว 15คนมารุมนวด
แหม คุณตั้มอยากจะได้แบบว่าทั้งหมดนี่มานวดเลย
เออ
ครับ
แล้วไอ้สิ่งที่จะได้จากทาราบำบัดเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณเอมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาน้ำมาบำบัดทำให้แบบกล้ามเนื้อผ่อนคลายมาสครับอะไรพวกนี้ด้วยอะไรอย่าง
อืม เลือดไหลเวียนอ่า
ครับ
เงี้ยนะฮะแล้วเรื่องสภาวะจิตใจล่ะครับ
อย่างที่บอกการทำสปาเนี่ยไม่ใช่ต้องการแค่ดูแลภายนอกแต่เป็นการปรับสมดุลทั
อืม ค้รับ
ง ร่างกายและจิตใจด้วยนะครับการที่ได้มาสปาเนี่ยเหมือนคุณได้ผ่อนคลายนะครับได้มาถึงมาอยู่ในห้องหนึ่งที่ตัดจากโลกภายนอกสักช่วงหนึ่งที่คุณมาเข้ามาทำสปาค่ะก็
ครับ ครับ อืม
อืม
ทำให้คุณ ช่วยปรับสมดุลร่างกายที่อาจจะโมโหมาจากงานจากการเรียนจากต่างๆเนี่ยให้สมดุลมากขึ้น
ครับ
อ่าดีจังเลย
เมื่อช่วงที่เราเดินเข้ามานะฮะตั้งแต่แรกแล้วก็รู้สึกประทับใจกับสถานที่เลยนะน้องแพร
ครับ
โอ้โห
ว่าไหม
ไม่ใช่แค่ใหญ่นะเขามีการจัดที่สวยงามมากและที่สำคัญคือในตึกแบบเนี้ยมีน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะคุณตั้มแปลกใจมากเป็นสปาที่แบบมีน้ำตกน้ำหมุน
นะ เออ เออนะ
ครับผม
น้ำไหลเต็มไปหมดเลยก็คือรู้สึกผ่อนคลาย
ครับผม
คือเข้ามานี่ได้ยินเสียงน้ำต้องแตงต้องแตงแล้วก็กลิ่นด้วยนะฮะกลิ่นด้วย
ครับ
มีกลิ่นน้ำตกตลอดเวลาเอออันนี้ก็ถือว่าเน้นในเรื่องของน้ำ
แล้วก็สีแบบ สบายๆ นะฮะ
ครับ
สปาแห่งนี้คือเน้นในเรื่องของน้ำเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่เราจะสร้างบรรยากาศให้รู้สึกว่าผ่อนคลายถึงแม้ทำเลจะอยู่กลางใจเมืองในถนนลาดดำรินะครับแต่ว่า
ครับ อื มอืม
ค่ะ
เราต้องการสร้างบรรยากาศให้ลูกค้าเมื่อเดินมาถึงสปาแล้วเนี่ยก็เหมือนสปาที่อยู่ใน จังหวัดพักผ่อนต่างๆนะครับเป็นจุดแหล่งพักผ่อนที่
อือหือ
เมื่อต้องการการพักผ่อนจริงๆก็มาที่ระรินจินดาได้
ขับรถมาติดๆนะฮะ
อืม
ครับผม
เย็นๆราชประสงค์นี่นะฮะนอกเหนือจากไหว้พระพรหมเสร็จแล้วมาทำ
ครับ
ใช่ค่ะก็เดินเดินเลยมาหน่อยแล้ว
สปา ทำสปาด้วย
ครับผม
กันนะคะ
ครับ
ก็ได้ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย
อืม
ครับ
ไหว้พระแล้วก็ไปทำสปาคลาย
อืม
ครับผม
เครียด
จุดเด่นของที่นี่นี่คืออะไรครับคุณเอม
จุดเด่นของที่นี่เนี่ยอันที่หนึ่งสาขานี้คือทำเลที่ตั้งนะครับไปมาสะดวกมีทั้งรถไฟฟ้ารถส่วนตัวมาถึง
ครับ
อืม
นะครับอันดับที่สอง
ครับ
บรรยากาศผ่อนคลายนะครับอันดับที่สามคือคุณภาพของพนักงานเลยของเราเนี่ยคัดสรรพนักงานจากคุณภาพจริงๆไม่
ค่ะ
ครับ
ได้ดูที่หน้าตาเหมือนโรงแรม
อืม
สปาในโรงแรม5ดาวทั่วไปนะครับ
ฮะ
เราเน้นที่คุณภาพของการนวดนะครับการคุณภาพในการแก้เส้นนะครับคุณภาพใน
ครับ
ค่ะ
การให้บริการมารยาทอ่อนน้อม
ครับ
นะครับต่างๆ
อืม
ฮะ
แล้วอย่างนี้ต้องเมื่อเรารับพนักงานเข้ามาเรามีการ train ไหมคะ
ครับก่อนที่จะเริ่มงานจริงๆเนี่ยเรามีการ train 6 เดือนนะครับ
โอ้โห
intensive course ก่อนที่จะเข้ามาให้บริการ
ครึ่งปีเลย
พนัก
ค่ะ
ลูกค้าจริงๆ
อืมอืม ถือว่าที่นี่นอกเหนือจะมาทำให้เราคลายเครียดแล้วบำบัดด้วยไหมฮะ
ส่วนหนึ่งครับของเราเนี่ยต้องการเพื่อการผ่อนคลายแล้วก็ต้องการป้องกันเราเป็น
ครับ อืม
เทคนิคการนวดที่เชิงป้องกันมากกว่าการบำบัดนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลเราไม่ใช่เป็น
ครับ อ๋อ ฮะ
medical spa นะครับแต่เราเป็น
ครับ
wellness spa นะครับ
ก็คือยังไม่เป็นมาบำบัดก่อนป้องกันก่อนนะฮะเออ
ครับป้องกันใช่ครับ ครับเพราะมีหลายทรีทเมนต์ของที่นี่เนี่ยเหมาะสำหรับคนกรุงเทพที่เคร่งเครียดไม่ว่าจะนั่งรถติด2ชั่วโมงก่อนไปทำงาน
ครับ
ค่ะ
2 ชั่วโมงรถติดกลับบ้านอีกนะครับก็มาพักผ่อนดีกว่าก่อนที่จะกลับ
ครับ อืมนะ
อืม
เออ
บ้านไป
ดี
ครับผม
เออนะฮะเมื่อครู่นี้พูดถึงธาราบำบัดแล้วอยากลองจังเลยคุณ
จังเลยเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญคุณตั้ม
เอม ผมต้องเปลี่ยนชุด
โอ้โห
นะครับ
ด้วยไหมเนี่ย
ที่ระรินจินดาแห่งนี้เนาะใจดีจริงๆนะให้มาถึงให้พิธีกรได้ลองด้วยคุณเอมบอกจะให้หนูลองอะไรนะ
ตัว Elements of Life ครับเป็น
Elements of Life ก็คือทรายร้อน
ทราย
เตียง
สปา
ร้อน
ทรายร้อนนะครับเราจะมีบำบัดด้วยเสียงด้วยเป็น
ทรายร้อนเตียงทรายร้อนโอ้ยดีจังเลย
Sound Therapy ใช้ขันจากทิเบตเดี๋ยวลองดูกัน
อืม
ทรายร้อนที่ว่านี่เอามาขัดนะฮะ
จะเป็นนวด
นอนคลุกทราย
คุกทรายครับ
เหมือนเรานอนอยู่ริมหาดเอาทรายมา
ทรายอะไรเหรอคะ
เป็นหินควอตซ์ครับเรานำเข้ามาจากเยอรมัน
โปะโปะอย่างเงี้ย
แล้วถ้าทรายคือก็หิน
อ๋อ
จะเป็นทรายควอตซ์ครับ
ทรายควอสอ๋อนึกว่าตอนนี้น้ำ
คงไม่ใช่กระสอบทราย
ไม่ใช่ทรายทะเล
ท่วม ตอนนี้น้ำท่วมเยอะมีกระสอบทรายเต็มกรุงเทพเลย
ไม่ใช่ทราย
<laughs> เอาทรายมาขัดบ้างอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวน้องแพรไปทรายร้อน ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปทาราบำบัด
อ่า
ครับ
นะครับแหมยังไงเดี๋ยวให้คุณเอ็มช่วยหน่อย
ค่ะ โอเค
ได้ครับยินดีครับ
นะครับเอาเป็นว่าเราไปเตรียมตัวกันก่อนดีกว่านะฮะโอเค
ได้ครับ
โอเคโชคดีนะคะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาแน่นอน
ครับเชิญครับ
นะคุณเอ็มครับขอบคุณครับ
<laughs> เชิญค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงห้องแล้ววารีบำบัดนะคุณเอ็ม
ครับผม
เครื่องนี้เลยเหรอฮะเนี่ย
ครับผมเครื่องนี้นะครับ
มัน มันยังไงฮะมันมีข้อพิเศษอะไรอย่างไรบ้างอะครับ
ครับ อันจุดเด่นของมันก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยมีหัวเจ็ตกับหัวปั๊ม
อื
นะครับ216 หัวนะครับมากกว่าจากุซี่ทั่วไปนะครับอันดับที่2เนี่ยสามารถปรับระดับ
มอืม อืม
สีแสงสีได้เพื่อปรับ
อื ม
อารมณ์นะครับให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ
เหรอส่วนใหญ่ถ้าสีอะไรทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอะครับ
สีน้ำเงินออกสีฟ้าๆนะครับเหมือนอยู่ในชายทะเลนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีสายน้ำนะครับไว้รูดตามเส้นนะครับระหว่างที่เครื่องเปิดไว้ด้วยแล้วก็พนักงานจะช่วยรูดเส้นด้วย
ครับ อ๋อ จะมี ก็คือ มา ชอบตรงนี้แหละนะฮะ
ครับ
โอ้ เอาเป็นว่า
คุณตั้มไปเปลี่ยนชุดดีกว่าครับ
แม่ผมเนาะ เดี๋ยวผมมาดีกว่านะคุณผู้ชมฮะไปเปลี่ยนชุดขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาลองดูว่าข้างในเนี่ยนอกเหนือจาก เครื่องวารีบำบัดแล้ววิธีการทำงานทำอย่างไรบ้าง
ครับได้ครับ
นะครับน่าสนใจมากสักครู่นะฮะ
ได้ครับ
แหมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาแล้ว วารีบำบัดนะคุณเอ็ม
ครับผม
ไอ้เครื่องนี้มันช่วยอะไรบ้างอะครับ
ครับเริ่มต้นนะครับคุณ
อ่า
ตั้งก็อยู่ในอ่างแล้วนะครับเสร็จแล้วเราจะเปิดน้ำนะครับเพื่อเปิดรูขุมขนของเรานะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราใส่ตัวน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับในนี้
ได้อยู่ในอ่างแล้ว ครับ มีหน้าผมว่ามันนะ
นะครับตัวน้ำมันเนี่ยจะเข้าไปในลึกในผิวหนังของคุณต้องได้ดีขึ้นนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยตัวแรงน้ำเนี่ยก็จะช่วยให้ผ่อนคลายนะครับทั้งตั้งแต่ขาไปถึงลงหลังนะครับ
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวพนักงานบริการ therapist ของเราจะเข้ามาเริ่มนวดนะครับเริ่มจากศีรษะ
อื ม
บ่าไหล่นะครับเสร็จแล้วก็จะไล่ตามเส้นไปเรื่อยๆนะครับ45 นาที
โอ้โห โอ้โห 40หลับสบายเลยฮะ
หลับสบายเลย